คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องของอสม.ในจังหวัดสมุทรปราการกันค่ะมีการร้องเรียนนะคะหลังจากที่พบแอลกอฮอล์ปลอมระบาดคือเจ้าตัวเขาก็บอกว่าไม่น่าเชื่อนะคะแอลกอฮอล์เนี่ยซื้อมาจากร้านขายยาแต่ก็ยังเจอของปลอมอยู่ค่ะ นางศรีนวลวงศ์พิทักษ์อสม.หมู่ 6 ตำบลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้มีการเทแอลกอฮอล์ลงในฝาน้ำอัดลมนะคะก่อนที่จะจุดไฟเผาเพื่อทดสอบว่าใช่แอลกอฮอล์จริงหรือไม่ซึ่งปรากฏว่าแอลกอฮอล์ที่เพิ่งซื้อมาหลายแกลลอนจากร้านขายยาไม่ติดไฟต่างจากแอลกอฮอล์ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมนางศรีนวลเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าเธอเปิดร้านขายของชำอยู่ที่บริเวณแฟลตสินมั่นคงภายในซอยสุขสวัสดิ์หลังการระบาดของโควิด-19 ก็ได้นำแอลกอฮอล์ค่ะมาขายเนี่ยแหละค่ะคือเขาบอกว่าเป็นของหายากในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่อสม.จึงไปซื้อมาจากร้านขายยาแห่งหนึ่งเพื่อนำมาจำหน่ายให้กับผู้พักอาศัยภายในแฟลต แต่เมื่อนำมาจำหน่ายได้สักระยะหนึ่งนะคะเจ้าตัวเขาสังเกตเห็นว่าทำไมยังมีผู้ที่อยู่อาศัยในแฟลตนี้ ที่ใช้แอลกอฮอล์แล้วก็พกแอลกอฮอล์ทุกคนเนี่ยยังติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะเธอจึงลองนำแอลกอฮอล์มาทดสอบประสิทธิภาพพบว่าเป็นแอลกอฮอล์ปลอมค่ะคุณผู้ชมไปฟังเสียงของนางศรีนวลกันหน่อยค่ะ
ลองเช็คเถอะเพราะว่าทุกวันเนี้ย โรคระบาดมันเยอะใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเราล้างมือไปล้างมือไปก็ไม่รู้แอลกอฮอล์จริงหรือปลอมพอเสร็จแล้ว เนี่ยมันเจอสภาพอย่างที่ว่ามันเป็นเหมือนน้ำเนี่ยจุดไฟก็ไม่ติด ทดสอบอะไรที่เขาให้ทดสอบก็คือไม่มีผลอะไรเลย
ครับ
คือเหมือนน้ำเลยน้ำผสมสีเลยก็อยากจะเตือนว่าผู้ประกอบการที่ว่าผลิตเนี่ย ให้คำนึงถึงผู้บริโภคมั่งว่าตอนเนี้ยมันภัยวิบัติระดับโลก
ครับ
ระดับโลกระดับชาติ ที่ยิ่งใหญ่มหาศาลแล้วเราต้องช่วยกัน ไม่ใช่มาปล่อยปละละเลยหรือว่าผู้ใหญ่อ่ะควรที่จะลงมาพื้นที่ด้วยระวังอสมอ่ะมันก็ไม่ไหวหรอก
คือเรื่องนี้นะคะเขาก็ไม่ปล่อยผ่านนะคะจึงโทรไปแจ้งร้านขายยาดังกล่าวทำให้ร้านขายยาดังกล่าวค่ะติดต่อไปยังบริษัทซึ่งขณะนี้บริษัทผู้ผลิตขอรับเคลมสินค้าไว้ทั้งหมดนะคะพร้อมกันนี้ค่ะยังขอเตือนทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อให้ช่วยกันตรวจสอบเพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันแอลกอฮอล์กลายเป็นโล่ป้องกันโควิดขาดไม่ได้นะคะในการที่เราจะออกมาใช้ชีวิตประจำวันค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเรามีวิธีในการตรวจสอบว่าแอลกอฮอล์อันไหนของจริงของปลอมค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ก็ถ้าเป็นของจริงเนี่ยต้องเป็นแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ต้องเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีมิจฉาชีพที่เอาเมทิลแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่มีอันตรายร้ายแรงเนี่ยเอามาผสมเอามาหลอกขายกันนะครับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีการโพสต์ Facebook เรื่องนี้แหละครับบอกว่าถ้าเราจะทดสอบทำได้อย่างไรบ้าง วิธีที่แม่นยำที่สุดที่อาจารย์เจษฎาแนะนำคือตรวจสอบว่าใช้เอทิลแอลกอฮอล์หรือเปล่าเนี่ยคือการเอาไปวัดจุดเดือดครับโดยการใส่ภาชนะทางเคมีแล้วไปตั้งไฟแล้วจากนั้นใช้ประหลอดนะครับหรือว่าเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิเลย จุดเดือดของเอทิลแอลกอฮอล์จะอยู่ที่ 78 องศาเซลเซียสประมาณนี้ ดังนั้นถ้าไปตั้งไฟแล้วไปวัดจุดเดือดเนี่ยจะรู้เลยว่าใช่หรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะอันนี้ประเด็นแรกแต่ว่ามีง่ายกว่านั้นครับคุณเอกครับ ง่ายกว่านั้นคือการดมฮะ
ค่ะ
ครับ
การดมกลิ่นอาจารย์เจษฎาบอกว่าเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีกลิ่นแบบแอลกอฮอล์ที่แรงกว่าเมทิลแอลกอฮอล์ ส่วนเมทิลแอลกอฮอล์ที่ดมไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ากลิ่นไม่แรงแต่ว่ามันจะแสบจมูก
ค่ะ
อืม
วิธีการดมนี้อาจารย์เจษฎาก็ไม่แนะนำนะครับแต่ว่าสามารถพิสูจน์ได้ที่ไม่แนะนำเพราะว่าถ้าสูดดมแล้วเกิดเป็นเมทิลแอลกอฮอล์สูดดมเข้าไปมากๆอันนี้เป็นอันตรายครับเป็นพิษต่อร่างกาย
ครับ
ค่ะทีนี้การตรวจสอบนะคะว่าเป็นแอลกอฮอล์จริงหรือเปล่าก็มีอยู่หลายวิธีค่ะอีกวิธีหนึ่งนะคะคือการนำแอลกอฮอล์ใส่หลอดทดลองแล้วเติมสารละลายไอโอดีนลงไปอย่างเช่นเบตาดีนนะคะผสมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือว่าโซดาไฟจากนั้นค่ะให้แช่หลอดในอ่างน้ำอุ่นเขย่าหลอดค่ะทิ้งไว้สักประมาณ2นาทีนะคะแบบนี้ตามภาพของคุณผู้ชมถ้าเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่เราใช้กันตามปกติเนี่ยลักษณะคือจะมีตะกอนสีเหลืองเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมก็ให้สังเกตกันทีนี้วิธีสุดท้าย คือลองจุดไฟดูลักษณะสีของเปลวไฟนะคะเอทิลแอลกอฮอล์ติดไฟค่ะเขาก็จะบอกว่ามีการติดไฟแบบโชติช่วงชัชวาลเลยนะแบบสว่างเป็นสีเหลืองมากกว่าเมทิลแอลกอฮอล์ที่จะติดไฟน้อยและแสงจะออกไปทางสีฟ้าขวามือคุณผู้ชมคือเอทิลนะคะซ้ายมือคือเมทิลแอลกอฮอล์จะมีความแตกต่างแบบนี้
ซึ่ง แอลกอฮอล์ที่เราใช้กันอยู่ถ้าไฟเป็นสีแบบขวามือเป็นสีไฟส้มๆแบบนี้ถือว่าใช่เป็นเอทิลแอลกอฮอล์แต่ถ้าเป็นสีออกฟ้าๆแบบด้านซ้ายมืออันนี้คือเมทิลซึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะอันนี้อันตรายไม่ควรนำมาฉีดพ่นเพื่อป้องกันเราจากไวรัสครับเพราะว่ามันอาจจะทำอันตรายกับเราได้นะครับ
ใช้ไม่ได้ ค่ะทีนี้นะคะคุณผู้ชมอาจารย์ยังย้ำนะคะว่าวิธีทั้งหมดนี้ใช้ทดสอบในส่วนของแอลกอฮอล์ที่เป็นของเหลวบริสุทธิ์ไม่ใช่ในรูปแบบของเจลแอลกอฮอล์นะคะส่วนวิธีทดสอบเจลแอลกอฮอล์ที่แชร์กันอยู่ค่ะก็อย่างเช่นเอาไปจุดไฟหรือเอาไปทาในใบเสร็จรับเงินนะคะ คือวิธีที่ถูกต้องนะคะเขาบอกว่าเพราะว่ามีสารเคมีอีกหลายตัวค่ะคุณผู้ชมที่ผสมอยู่ในเจลและทำให้ผลการทดลองไม่เป็นไปตามคาดหวังได้อย่างเช่นอะไรบ้างกลีเซอรีนในเจลที่ส่งผลให้จุดไฟไม่ติดนะคะ
คือในเจลเนี่ยจะทดสอบยากหน่อยนะครับเพราะว่าไอการที่เอาไปฉีดพ่นอยู่บนใบเสร็จรับเงินแล้วมัน ทำให้ใบเสร็จเนี่ยตัวหนังสือหายไปเนี่ยมันอาจจะเป็นสารตัวอื่นก็ได้อาจจะไม่ใช่
จางหายไป ค่ะ
ครับ
แอลกอฮอล์ที่ไปทำละลายตรงนั้นนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปอย่างชัดเจนส่วนจะเอาไปจุดไฟอาจจะไม่ติดก็ได้นะ
อืม ครับ
ค่ะ
ทั้งที่มันเป็นเอทิลแอลกอฮอล์
อืม แต่ว่าแนะนำหน่อยนะว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีความต้องการที่จะทดสอบเองเนี่ยต้องระมัดระวังนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกว่าหลากหลายวิธีเนี่ยมันอันตรายเกิดขึ้นได้นะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าเลือกซื้อตอนนี้เนี่ยถ้าเลือกซื้อแล้วอย่างเช่นเคสที่เกิดขึ้นร้านขายยายังปลอมเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมดูเช็ครายละเอียดเรื่องของอย.เรื่องของอะไรให้ถูกต้องนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นอย่างน้อยก็จะได้ข้อมูลเบื้องต้นกับอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมีความเสี่ยงมากหน่อยคือการสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
เช็คข้อมูลให้ดีเลยนะฮะ
ครับ